ธรรมะพุทธสุภาษิต เจริญพร สงฺกปฺปราโค ปุริสสส กาโม ความกำหนัดเพราะความดำริเป็นกามของคน คำว่าราคะได้แก่ความกำหนัด รักใคร่ในกามคุณห้า คือ รูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัสราคะ คือความกำหนัด นั่นจัดเป็นกิเลส เกิดขึ้นได้โดยมีความดำริเป็นมูลราก จัดเป็นกิเลสขั้นอนุสัย นอนเนื่องอยู่ในสันดาน ราคะนี้แม้จะมีโทษน้อย แต่คลายได้ช้า การกำจัดราคะนั้นท่านกล่าวว่า ต้องเจริญมรณสติ และเจริญอสุภกรรมฐาน จึงจะคลายราคะให้เบาบางลงได้ จนกระทั่งถึงหมดสิ้นไปในที่สุด คำว่ากิเลสไม่มีใครที่ไม่มี